แค่นั้นจบไม่ได้มีแฟกอะไรมากมายแฟน
โห เป็นอะไรที่ลุ้นระทึก
เออแต่ถามว่า3 ชั่วโมงน่ะก็คือ
เนาะ
ใช่
เหนื่อยใจก็คือแบบ
ระทึกลุ้นมากแล้วก็คืนนี้นะครับ อยากจะบอ
เออปาง
ตื่นเต้น
กว่า
ตาย
สุดๆ
เอาสัมภาษณ์หน่อยมีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
เออ
อันบ่เคยติดตม.จักเทื่อตั้งแต่เข้าประเทศใดแบบสร้าง
โอ้ยแต่เมื่อ
บ่สิเป็นเกาหลีญี่ปุ่น
แต่ถ้ายังไงพรุ่งนี้พี่ก็ฝากหน่อยเพราะพี่ก็บอกแฟนแล้วบอกหัวหน้าแล้ว
อันอเมริกาไปมาเบิดบาหลอกบาเล่นเมืองแขกเมืองหยังก็ไปมาเบิด
แล้วเราก็เจอกันที่สนามบิน
บ่เคยติดตม.ค่ะ เดนมาร์กนี่นะคะประเทศแรกค่ะฉันจำไปจนฮอดมื้อฉันตายนะคะ
<laughs>
จ้า
ขลังมาก แล้วก็วีซ่าเรามาวีซ่าอะไรครับ
จ้า
วีซ่าทำงานค่ะ
แล้วก็วันที่ 7 ถ้าเกิดพี่เกิดมาที่จะไปหน้าแฟนต้อง
เขาเรียกว่าอะไรวีซ่าทำงานภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
business
ไปรับก็พี่ก็ยินดีแฟน
business
business
มีอะไรแฟนแจ้งพี่มาเลย
visa
เออ
business visa
วีซ่าทำงานแล้วทำถูกต้องด้วยนะคะทุกคน
จ้าแต่ก็
คิดว่าชิลมากเลยอุ้ยไม่เคยมาวีซ่าทำงานแบบว่าถูกต้องแบบละเอียดยิบขนาดนี้
จ้า มีอะไรแฟนแจ้งพี่มาเลย พี่มีก็คงไม่มีปัญหาแล้วถ้าพี่จะต้องแบบ
คราวนี้คือแบบมาแบบถูกต้องแล้วเอกสารต่างๆไม่
ขอบคุณแกหรืออะไรยังไงพี่ไม่ซีเรียสนะแคนอยากทำอะไร
แน่น
คิดว่าเราจะติดตม
แคนทำได้เลย แคนอยากโพสอะไรแคนดูแลน้องแคนอยากอะไร
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ค่ะที่จริง
พี่ไม่มีพลังลบเอาเป็นอย่างนี้จะไม่มีปัญหาพี่การันตี
เขาบอกภาษาอังกฤษบ่เป็นซื่อๆดอก คือบางคำถามที่เพิ่นตอบ
มันไม่ใช่วิสัยทัศน์ฉัน
เขาอาจจะบ่เข้าใจกับคำถาม
เธอเข้ามาช่วยฉันฉันจะมองแค่จุดนั้น
เขาอาจจะตอบไปโดยที่มันบ่ตรงประเด็น
ฉันจะไม่มองจุดอื่น แต่เธอ
เขาหรือว่าเขาถามมาแบบนี้เพราะเขาตอบไปเขาใส่กูเตอร์แล้วก็ใส่ translate มันบ่
สมองแข็งพอไหมแค่นั้น เออเกิดคนอื่นบอกเธอมาหาแสงหิวแสงฉันยืนยันฉันไม่ได้มาฉันอยู่เปิดประเทศเธอ
บางเทื่อ translate มันก็อาจจะสื่อไปจังนึง
อ่าใช่
ฉันไม่ได้สมองตัดฉันจำได้
มันเลยทำให้ตม.เขารู้สึกว่าอะ
เข้าใจผิด
เออ
มึงคือตอบจังซี่นอ
จริงๆ
คืออาจ
ใช่
ส่วนเงินเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
จะบ่ตอบอาจจะตรงแบบกับเอกสารนอประมาณจังซั่นน่ะนะค่ะ
จ้าจ้า
ใช่
เออมันอาจจะประมาณว่าตอบไม่ตรงเอกสาร
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ
จังซี่นะ คือเอกสารมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าพอเพิ่นถามเฮาจังซี่ แนวเฮาก็งูปลาปลาภาษาอังกฤษจังซี่นะเฮาก็ตอบไปตามความเข้าใจเฮาแต่มันอาจจะบ่ถูกต้องตามเอกสารจังซี่นะนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าเออมึงอยู่นี่ก่อนนะมึงอย่าฟ้าวไปไส
ใช่
<laughs> มึงอยู่นี่ก่อนมึงอย่าฟ้าวไปไส
อืม
เฮ็ดหน้าลาแล้วบัดที่แรกก็ชิลเด้
อืม
อืม
ประมาณว่าเดี๋ยวตมถามไม่ตรงคำตอบ
อืม โอ้จักจังไหนดอก
สัญญาต้องพก
เออ
ใบค่าจ่ายเงินต้องพก
นี่
ใบ
มาดาม
นี่
มัดจำอะไรเงี้ยเออ
ไก่ก็ไม่ได้ให้ค่ะ
เออ
เออใครจะต้องแบบว่าไปโพสต์ว่าใครจ่ายฉันแล้วไม่จ่ายฉันแล้วแล้วจริงๆอ่ะสิ่งที่ตมถามฟังค่ะผู้จัดฟังสิ่งที่ตมถามว่าเขาจ่ายเงินเธอเท่าไหร่
อืม อืม
ไม่มีค่ะยังไม่มีใครจ่าย
ยังไม่มีใครจ่ายค่ะ
เออ แต่มัดจำมีโอเคหลักฐานเรามีสัญญาเรามี
เช่นยังเออยังไม่มีเออมีแต่มัดจำ สัญญาเรามี
แต่เราต้องไปให้ศิลปินดูไหมล่ะ
ใช่
ถูกไหมมัน ฝรั่งกับความคิดไทยมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ฝรั่งคิดว่าศิลปินมาเมืองนอกจะต้องพกหลักฐานมาการจ่ายเงินโน่นนี่นั่นมาทั้งหมด ซึ่งเราก็คงไม่ได้ให้กันเจอให้กันเห็นใช่ไหมว่าเราอะไรยังไงยังไง
ใช่ก็ขอเอกสารเยอะมากแล้วก็
เออ เราก็มาขายเอากำไรให้เขาเยอะมากเออเราได้กำไรเยอะมากเราจะไปกล้าให้ศิลปินดูไหมล่ะ
อื มใช่ ใช่แล้วก็น้องแพรว ด้วยความที่ศิลปินลงเครื่องมาไอเราก็ยืนละลิกละลี่รอด้านนอก
เออเออเออ
ข้างในเสร็จปุ๊บบอกติดด่านตมเอ้า อยู่ๆเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจคุยกับเราเราก็บอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะตำรวจก็ถามนู่นนี่เราก็บอกครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เธอเป็นใคร
เออ
ถามแบบซักประวัติเหมือนจะเอาเราเข้าไปข้างในด้วย
เออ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 
แล้วแพรก็ยังที่สักได้ยินแพรก็ยังไม่รู้เรื่องนะยังอยู่
เออเออ
เราบอก เออมึงจะโดนส่งกลับอยู่ <laughs> ถ้าตอบไม่ถูกอะนะมึงจะโดนส่งกลับอยู่
ข้อยก็มั่นใจแล้วว่าเขามีเอกสารครบถ้วนเนาะ
เขาก็มั่นใจของเขาไอเราก็
ก็พี่เอก็เตรียมให้หมดไงพี่เอบอกว่าแพรวนี่เอกสารทั้งหมดถือ
แต่สิมาใจร้ายส่งข่อยกลับจั่งใดเนาะ
ไอเราก็งงแบบว่าเอ้ย
ไป
อืม
เดี๋ยวมันจะโดนอะไรไหมวะใครแจ้งไป
อืม
ก็
ใครแจ้งไปรับผิดชอบด้วยนะคะ
รับผิดชอบชีวิตด้วยนะ
อืม
แม้ทำกับเรานานๆน้องเข้ามาสงสารน้องก็เถอะให้น้องเข้ามาทำมาหากินบ้าง
เออเออ
ให้เขามาเที่ยวมาสนุกมามีความสุขบ้างเถอะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหน้าเฟซฉันก็อย่ามาด่าฉันเยอะฉันไม่รู้เรื่อง
เออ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 
อันนี้ก็จะไม่ยอมความเลยนะใครด่านี่ก็จะไม่ยอมความเลยนะคนเนี้ย
สงสารกูเถิด ไม่สักจริงๆสักไม่ได้อะไรหรอกพี่แต่ว่ามันโดนสัก
เออ
แล้วรอบนี้ก็จะไม่ยอมความด้วยนะใครแจ้งเออ
โดนแบบหนักๆแต่ไม่เคยโดนไง
อืม
เลยจัดแม่งซะเลย
รอบเนี้ย
อืม
ฟ้องแน่บอกให้ ไม่ปล่อยไว้จ้า
เขาจะบอกแล้วเราถาม
ฉันไม่ ได้
แค
หน่อยเราจะ
ใครมาด่าฉัน
ปไปหมดแล้ว
ไปสืบ
เล่น
ใช่ไหมแคปไปหมดแล้ว
ถามหน่อยว่าเราจะไปสืบได้ยังไงว่าใครแจ้งมันจะสืบได้จริงเหรอ
ๆแกไปหมดแล้วครับ คือ
ได้สิคะ
ก็เราทำได้แหละเราต้องใช้ทนายใช่เลย นั่นแหละแต่ว่าเอาจริงๆนะสักบอกแล้วนะไม่ใช่ว่าแก้ตัวนะคือเราไม่รู้เราเป็นผู้จัดเข้าใจไหมเราเป็นผู้จัดคือเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่ง เราคุยขำๆคุยสนุกสนานเนี่ยโอเคทุกคนเรามาเราทำธุรกิจเดี๋ยวคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาคนนี้มาเราจะไปโกรธเคืองทุกคนไม่ได้เราจะตามน้ำใครไม่ได้แต่ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์หน้าเฟซสักนะสักจัดจริงๆเพราะว่าคุณต้องแยกแยะออกนะฉันลงทุนแล้วงานหนึ่งฉันลงทุนเป็นล้านเธอมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นให้งานฉันเสียหายฉันก็ไม่ยอมถูกไหม ส่วนเรื่องอื่นฉันก็ไม่ขอพูดถึงไม่ขอยุ่งเกี่ยว แต่ตอนนี้ศิลปินอยู่กับฉันก็ต้องดูแลศิลปินฉันให้เต็มที่ไม่ว่าใครไม่ว่ายังไง แล้วจะไม่พาดพิงใคร นะครับขออย่างเดียวเลยอย่ามาด่าสักอย่ามานู่นนี่นั่นเพราะสักไม่ได้ไปด่าใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครด่าสักเล่นๆแค่นั้นแหละจบ ตอนนี้น้องแพรวโอเคหรือยัง happy ยัง
โอเคค่ะ happy แล้วพอกินอิ่มแล้วได้กิน
หาตื่นเต้นแล้ววินเนอร์
กินอิ่มแล้ว
ปลาแดกแล้ว พอได้กินปลาแดกแล้วเขาก็มีแห้งขึ้นมาแหน่จักหน่อย
พามากินข้าวก่อน
วินเนอร์เป็นไงครั้งแรก
อ่ะสัมภาษ
ครั้งแรกเจอตมเลยเอา
วิโนยุโรปครั้งแรกเลย
ณ์อีกคนเอา
เป็นไงตื่นเต้น
สวัสดีครับสวัสดี
วินเนอร์
ไหมครับ
ครับ
บอกอีพออีแม่นอนได้แล้วเออ
ครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับ พร้อมม่วนอย่างเดียวครับ ตอนนี้ครับ
มื้ออื่นเจอกันเริ่มม่วนขนาดเนี่ย
ใช่ มื้ออื่นเจอกันได้อพี่น้องเด้อ
หายตกใจแล้วพร้อมแล้วบอกไป
ใช่พร้อมแล้วนะครับ ในการทัวร์ยุโรปครั้งแรกนะ แต่ว่าเต็มที่แน่นอนครับ
โอ้
อืม
เลิศ
นี่อยากจะบอกว่าวินเนอร์ตัวจริงน่ารักมาก